รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี วีโวเซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ The Icon Group ร่วมกับ บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด เต็มใจเสนอยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมจักรบุ๋มเชิญยิ้มครับกับรายการยกโขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบครับคุณผู้ชมครับ เห็นด้านหลังก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าผมอยู่ที่จังหวัดอะไรที่นี่คือจังหวัดหนองคายครับผมมาทำไมที่หนองคาย แน่นอนครับมาที่นี่ต้องมีของดีมาฝากทุกครั้งไปครับคุณผู้ชมครับที่นี่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปหาของอร่อยอร่อยทานแล้วก็ไปเดินชมตลาดที่มันแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ประจำตัวของจังหวัดหนองคายจะช้าอยู่ใหญ่ไปกันสิครับผมยกโขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบนะจ๊ะไป ไปเลย
แครอทแล้วก็
ต้องราดไหม
น้ำครับผมก็
ผมขอทานแบบไม่ราดก่อน
อ่าก็ลอง
ต้องทำไงครับเฉือน
ลองลองทานครับลองน้ำธรรมดาก่อนถูกต้องครับ
โอ้โห
รูดออกมาเลยครับแล้วก็แบ่งทาน อันนี้อ้อยก็ทานได้เด็กส่วนมากเด็กก็จะขบเอา
ซื้ออะไรนะแม่นะ
อ๋อวันนี้จะซื้อหน้ากากหมูค่ะ
ครับหน้ากากหมูแล้วก็ลิ้นนะ
หน้ากากหมูค่ะหน้ากากหมูค่ะแล้วก็
โอเค
อ๋อ
ยกโชว์กล้องยกโชว์กล้องหน้ากากหมู
อ๋อ หน้ากากหมูอย่างนี้
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group
ยกโขยงติดดาวครับช่วงนี้อยู่ที่จังหวัดหนองคายครับผมและไม่พลาดครับมาทุกครั้งต้องแวะครับแดงแหนมเนืองผมสนิทกับเจ้าของร้านพี่ชายผมเองพี่นัทสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้โหนี่เจ้าของร้านนี่หล่อไม่เปลี่ยนพี่นัท
สวัสดีครับผม ขอบคุณครับผม
น่ารักมากๆเห็นหน้าตาผ่องใสนี่พี่นัทเป็นคนที่ชอบทำบุญมากๆ
ครับ ครับผมก็ไปก็อยู่นี่ก็หนึ่งเราเป็นโยมอุปถากในวัดโพชัย
ครับ ครับผม
นะครับคอยเหลือกิจการที่วัดตลอดเพราะวัดโพชัยเป็นศูนย์กลางของของการช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดวาอารามต่างๆเพราะคนบริจาคที่นู่นและเงินเงินทางวัดเหลือก็จะไปบริจาคจะช่วยเหลือ
ครับผม ช่วยเหลือที่อื่นที่ต่างๆ
ที่ต่างๆถูกต้องภายใต้พระบารมีขององค์หลวงพ่อพระไสย
เรียกได้ว่าหนองคายนี่เป็นเป็นเมืองเป็นเมืองพุทธเป็นเมืองพระ
ถูกต้องมีวัฒนธรรม นะฮะเป็นเมืองสงบเงียบแล้วก็ลักษณะทางด้านวัฒนธรรมมากกว่าบันเทิงนะครับ
ครับผมเที่ยววัดไหว้พระเสร็จก็ต้องมาที่แดงแหนมเนืองไอ้ที่เห็นตรงหน้านี่คือดัมเบล
ถูกต้อง นี่คือกุ้งพันอ้อย
ดัมเบล
กุ้งพันอ้อยกุ้งพันอ้อยคือ
ที่อื่นนี่ ที่อื่นนี่อ้อยท่อนน้อยนึงที่นี่อย่างก็ดัมเบลเลยพี่
<laughs> คืออย่างนี้ก็กุ้งพันอ้อยเราใช้คุณภาพของกุ้งอย่างดี
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็มามีส่วนผสมของเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอ้อยแล้วคัดมาจากชาวบงชาวบ้านที่เขา
อ่า
ปลูกอ้อยแล้วก็ส่งมาแล้วก็ใช้แกนอ้อยแล้วก็ห่อด้วยด้วยกุ้ง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราไปไปทอดนะฮะความหวานของอ้อยมันจะวิ่งซึมเข้าไปสู่ส่วนใจกลางของของกุ้งกุ้งพันอ้อยแล้วรสชาติอรรถรสเขาจะแปลกกลมกล่อมอีกแบบนึงเชิญเลยครับผม
มันซึม อ๋อ มือได้ไหมครับพี่ผมล้างมือเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะคือทานอาหารเวียดนามนี่ต้อง
มือ ถูก
มือ
ครับ
ผมล้างมือเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าน้ำจิ้มแครอทเลย
น้ำจิ้มตัวไหนครับ
แครอท
น้ำจิ้มแครอทในนี้มีอะไรครับนอกเหนือจากแครอท
อ่าก็แครอทก็จะมีกระเทียมแล้วก็กระบวยจะเท้าแล้วก็แครอทแล้วก็
หัวไชเท้า ต้องราดด้วยไหมครับ
น้ำครับผมก็
ผมขอทานแบบไม่ราดก่อนนะ
อ่ารูดออกมาเลยครับแล้วก็แบ่งทาน
รูด
อันนี้อ้อยก็ทานได้เด็กส่วนมากเด็กก็จะขบเอาขบเอาน้ำหวานของเขา
อืม อ้อยนี่ก็เป็นอ้อยออร์แกนิกเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
อ่าอ้อยก็ชาวบ้านปลูกกันครับชาวบ้าน
อืม ชาวบ้าน นี่ ทานแบบยังไม่มีน้ำจิ้ม
รสของเขาก็ดีแบบไม่มีน้ำจิ้มรสเขาก็ดีนะฮะ
อืม อืม
อ่าเด็กเด็กเขาทานได้เนี่ยเด็กเขาชอบมาก
อืม หอมกุ้ง หอมพริกไทย
ถูกถูกถูก
หอมมาก ทานเข้าไปแล้วมันมันมี texture ของพริกไทยมันมีพริกมันได้กลิ่นกุ้งเลยพี่
ครับ
อืมราดน้ำจิ้ม
แล้วก็จะมีหมี่อยากให้ทานหมี่หมี่หมี่เข้าไปด้วย
นี่ครับคุณผู้ชมครับราดน้ำจิ้ม
ถูกครับเนี่ยเป็นคำแบบนี้เลย ใส่หมี่ไว้ตรงกลาง
อือหือ
ใส่ไอ้ไอ้ไอ้ตัวตัวหมี่ตรงกลางแล้วก็ราดน้ำจิ้มแล้วทานเป็นคำถูก
ไว้ตรงกลางอืม ครับแล้วทานฟังทานผักอื
วิธีการทาน ถูกถูกครับหยิบผักขึ้นมาทาน
ม อันนี้อะไรครับพี่
อันนี้คือปอเปี๊ยะทอดฮะฝรั่งชอบทานมาก fried spring roll ฝรั่งก็จะมา fried spring roll
Fried spring roll น้ำจิ้มก็จะเป็นมีถั่วด้วยนะพี่เนาะ
ครับน้ำจิ้มในถั่ว
ถั่วนี่คั่วเอง
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลย Fried spring roll
ถั่วทุกอย่างเราคัดพยายามคัดคุณภาพวัตถุดิบ
วัตถุดิบชั้นเลิศนะ
ถูกถูกครับ
นะครับเรียกว่าใส่ใจมากๆเลย อืมหือ ผมไม่ทานข้าวมาสามวันอ่ะเพื่อรอมาถ่ายรายการเพราะผมรู้ว่าผมต้องทานเยอะมากๆแล้วยิ่งรู้มาแดงหนำเนืองแล้วนะอือพังงาพังงา อันนี้อะไรครับพี่
คือปอเปี๊ยะสดนี่ก็ปอเปี๊ยะสดไส้นี่ก็จะคล้ายๆไส้อ่าอ่าของของขนมจีนทรงเครื่องครับปอเปี๊ยะสด
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปหยิบขึ้นมาทานเลย
อืม
อันนี้เหมาะสำหรับอาหารฟาสต์ฟู้ดนะฮะสมมติว่า
ครับ
คนที่รีบไปไปโรงเรียน อยากทานคือจับแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
นี่ มีแนวความคิดถ้าไปกรุงเทพก็จะทำอันนี้กับปอเปี๊ยะทอดเนี่ยเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ด
อ๋อ
แล้วมีผักด้วยมีไข่ด้วยนะที่สำคัญ
ก็เหมือนอารมณ์สลัดโลเลย
ถูกแต่ว่าผมว่ามีประโยชน์มากกว่าอาหารฝรั่ง
ครับผม
มันจะมีประโยชน์กว่าเราใส่ไข่ใส่ใจเรื่องอาหารที่
เรื่องผักเรื่องวัตถุดิบต่างๆโอ้ยนี่นี่เอาลองเลยต้องมือแล้วต้องมือ
ผักคุณภาพวัตถุดิบตั้งนา ถูกถูกมือเลยฮะนี่แบบนี้เลยคำหนึ่ง
ต้องมือครับ นี่ครับ นี่ใหญ่ๆ
อิ่มแน่ๆเลยครับ
อืม
<laughs> ที่ทานมา
อร่อยแล้วมันสดอ่ะ วัตถุดิบดีครับได้กลิ่นผักได้กลิ่นอะไรทุกอย่างมันครบหมดเลยคุณผู้ชม
อ่ะตัดเลี่ยนด้วยยำหมูยอนิดนึง
ยำหมูยอ
อ่ารสชาติเราเราออกออกแซ่บๆหน่อยนะวันนี้
นะครับหมูยอนี่พิเศษกว่าหมูยอที่อื่นยังไงครับ
อ่าพี่ครับครับพิเศษกว่าหมูยอที่อื่นเราคัดหมูมาหมูส่วนของเป็นสะโพกหลังแล้วมาส่วนผสมหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็พริกไทยพิเศษนิดนึงแล้วก็ทำหมูยอเราของเราจะกลมกล่อมมาก
อื ม หมูยอนี่ก็คือเป็นอาหารประจำพื้นถิ่นเวียดนามเหมือนกัน
ถูกถูกคนเวียดนามเหมือนกันหมูยอ
หมูยอ แต่ที่นี่ใส่พริกไม่ห่วงพริกเลยรสชาติจัดจ้านมาก
ปลูก พริกเราก็ปลูกเอง
เดี๋ยวอยากให้คุณพี่ครับผมฝากแดงแหนมเนืองห้องครัว ห้องรับแขกประจำจังหวัดหนองคายเลยครับพี่นัทครับ
ครับก็อยากฝากร้านแดงแหนมเนืองว่าร้านแดงแหนมเนือง อ่าอยากฝากร้านแดงแหนมเนืองของเรานะครับว่า มาที่ร้านแดงแหนมเนืองนอกจากได้ทาน signature ของทางร้านคือแหนมเนืองแล้วนะครับจะมีองค์ประกอบอื่นๆจะเป็นปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะสดนะฮะกุ้งพันอ้อยนะครับและที่สำคัญของเราอาหารสะอาดอร่อยผักสดบริการดีที่สำคัญราคา
ไม่แพง
ไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง
ทำให้ทุกท่านสามารถทานอะไรก็ได้
ครับผม
ในราคาที่ประหยัดขอเรียนเชิญมาจังหวัดหนองคายอย่าลืมแวะทานที่ร้านแดงแหนมเนืองนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่
ครับ
ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง สาม เก้า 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 ครับผม
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆครับขอบคุณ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 ครับ
ครับผ ม
ซื้ออะไรนะแม่นะ
อ๋อวันนี้จะซื้อหน้ากากหมูค่ะ
ครับหน้ากากหมูแล้วก็ลิ้นนะ
หน้ากากหมูค่ะหน้ากากหมูค่ะแล้วก็อ๋อ
โอเค ยกโชว์กล้องยกโชว์กล้องหน้ากากหมู
อ๋อ หน้ากากหมูอย่างนี้
อ่า
แล้วก็
ลิ้น
ลิ้นหมูอย่างนี้ค่ะค่ะ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
vivo วียี่สิบสามอีห้าจีเซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่น
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงอยู่ที่จังหวัดหนองคายสถานที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้คือ
ตลาดสดโพชัยค่ะ
ตลาดสดโพชัยเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ในจังหวัดหนองคาย
ใช่ค่ะ
ที่นี่เป็นตลาดที่มีมากี่ปีแล้วคุณแม่
อุ้ยนานมากสี่ห้าสิบปีหกสิบปีอะไรแล้วก็จำไม่ได้แล้วตอนนี้น่ะ
ได้ข่าวว่าดั้งเดิมเมื่อก่อนแม่ก็อยู่ที่
เกิดมาก็เห็นแล้วค่ะ
ดั้งเดิมแม่ก็อยู่นี่
อายุนี้แหละค่ะ
เราเพิ่งยี่สิบแปดเกิดมาก็เห็นได้ยังไงแม่จ๋าบอกมีสี่ห้าสิบปี เมื่อก่อนอยู่นี่แม่ทำอะไรจ๊ะ
แม่ขายข้าวเปียกกับโจ๊กค่ะ
อ๋อเหรอเมื่อก่อนคึกคักไหมแม่
ค่ะค่ะ ก็คึกคักกว่านี้ค่ะ
วันนี้ผมพาแม่มาเดินตลาดที่แม่เคยขายของบรรยากาศมันหวนนึกถึงอดีตไหมแม่
ก็ยังเป็นความทรงจำที่ดีค่ะ
เหรอจ๊ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้แม่พาผมมาเนี่ยเราจะไปทำเมนูอะไรจ๊ะ
ก็ทำเมนูซาไก่ค่ะอาหารเวียดนามค่ะ
อีกทีครับแม่ เมนูอะไรครับ
เมนูซาไก่
ใหญ่ใหญ่
ซาไก่
มันเป็นยังไงแม่จ๋า
ก็เป็นคือโดยแม่สอนให้นะคะ
ครับ
ก็คือเป็นอาหารเวียดนามที่เขาชอบทานค่ะ
อืม
มันก็คล้ายๆตุ๋นแห้งอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะอ่าค่ะค่ะ
อ๋อเหรอ พูดแล้วน่าทานคุณผู้ชมไปไปเดินดูวัตถุดิบกับเมนู
ซาไก่
ใหญ่ใหญ่ไป
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนา
โอ้นี่ปกติผมก็ไม่ได้ตื่นเช้ามาเดินตลาดแบบนี้
อันนี้หลานนี่อันนี้หลานสาวเลยนี่
โอ้โหอย่างที่บอกนั่นก็คือญาติทั้งตลาด ญาติยกตลาดจริงๆนี่โอ้โหร้านนี้ก็น่าซื้อนะแม่นะเป็นสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ๋อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะมาซื้อวัตถุดิบที่ทำซาไก่ก็จะมีลิ้นหมู
ลิ้นหมู
ลิ้นหมู
ครับ
แล้วก็จะมีอ่าอ่ากะโหลกอ่ากะโหลกแล้วหมู
หมูสับ กะโหลก
ค่ะอันนี้หน้ากากหมูนี่หน้ากากหมูกับนี้ที่จะไปทำทำสาไก่นี่นะอันนี้คือทำสาไก่
อันนี้ หน้ากากหมูก็คือหน้าหมูเนี่ยนะแม่
ค่ะหน้าหมูหน้าหมูค่ะ
เหรอ ทำไมต้องใช้ส่วนนี้แม่จ๋า
มันก็จะหนึบหนึบมันก็จะอร่อยแล้วแม่เราสูตรของแม่เราทำอย่างนี้เราก็ตามเลยเราก็ไม่รู้มันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
ซื้ออะไรนะแม่นะ
อ๋อวันนี้จะซื้อหน้ากากหมูค่ะ
ครับหน้ากากหมูแล้วก็ลิ้นนะ
หน้ากากหมูค่ะหน้ากากหมูค่ะแล้วก็อ๋อ
โอเค ยกโชว์กล้องยกโชว์กล้องหน้ากากหมู
อ๋อ หน้ากากหมูอย่างนี้
อ่าลิ้น
แล้วก็ ลิ้นหมูอย่างนี้ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ โอเคเดี๋ยวใส่ถุงให้เลยครับ
ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวให้เขาไปส่งหน่อยไหมแม่
อ่ะใครส่งที่ร้านค่ะ
เดี๋ยวฝากไปส่งหน่อยนะ
จ้า
โอเคครับไปไปแม่จ๋าไปเดินตลาดต่อแม่
ได้จ้า จ้าจ้าจ้า
โอเคฝากไปส่งนะครับขอบคุณครับ
จ้า
โอ้โหนี่ไส้กรอกน่าซื้อกลับบ้านไปแม่จ๋า
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่
คุณผู้ชมครับเห็นเรามาเดินตลาดนี่ไม่ใช่เราไม่ซื้อของนะเราสั่งของไปเยอะมากๆ
ค่ะ
แต่เราใช้วิธีการอะไรแม่จ๋า
ให้แม่ค้าส่งที่ร้านเลยค่ะ
ส่งที่ร้าน
เราไปต้องหิ้วตรงอะไรค่ะ
ก็คือเป็นร้านประจำ
ค่ะค่ะ
ที่ไว้ใจกันได้
จ้า
มั่นใจในวัตถุดิบ
ค่ะ
โอเคครับได้วัตถุดิบครบแล้วจะทำเมนูอะไรตามพวกเราไปชมกันนะครับผมมา
จะมีพวกเอ็นมันครับแล้วก็ลิ้นหมูครับ
อ๋อเล็บ
เล็บใช่ครับเป็นพวกขา
ตรงไอ้ขาถ้าอุ้งเท้า
อุ้งเท้า ใช่ครับ
คากิอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเราจะเอามาจี่ก่อนครับเพื่อเอาลอกขนมันเพื่อให้มันนุ่มกรอบ
อ๋อมาเผาก่อนเนาะ
ใช่มาเผาใช่ครับ
อ๋อ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
อ่ะคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับชิมขโมงโฉงเฉงคืนเคลงฮากลับมาอีกแล้วกับผมจักรบุ๋มเชิญยิ้มครับคุณผู้ชมครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับผมผมมีผู้ใหญ่ใจดีของผมเนี่ยมาเที่ยวหนองคายกับผมด้วยและผมก็พาผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะครับผมวันนี้ท่านประธานกล้าหาญแก้วจีนหรือท่านประธานแดงครับประธานสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์ครับท่านมาด้วยครับวันนี้สวัสดีครับผมอ่าและท่านประธานครับไม่ได้มาคนเดียวครับผมนะฮะมากับท่านรองประธานสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์ครับท่านอภิเชษฐ์นะครับอาจวิถีครับท่านรองครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมท่านรองครับโอ้สุดยอดเลยวันนี้มากันคู่เลย ท่านประธานครับผม
ครับ
วันนี้ผมพาท่านมาทานที่ร้านครัวบุญชู
ครับ
ร้านเด็ดร้านดังประจำจังหวัดหนองคาย
ครับ
มีคนเขาแนะนำผมมาตอนแรกผมจะไม่เชื่อแต่ผมเห็นตำแหน่งเฮ้ย ผมเชื่ออ่าวันนี้มากับเราด้วยครับท่านอลงกรณ์รัชตะเมธีรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคายครับท่านครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นคนแนะนำร้านนี้ร้านนี้ถือว่าเป็นครัวประจำจังหวัดหนองคาย
ครับ
เพราะอะไรครับนอกจากรสชาติอาหารที่อร่อยผมติดใจลูกชายเจ้าของร้านครับนี่ครับน้องเบนครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
นี
ครับ
่
ก็มาครับ
วันนี้เมนูอะไรครับ
วันนี้จะมาทำเมนูยาเกยครับเป็นเป็นอาหารเวียดนามครับแต่ถ้าคนไทยก็จะเป็นประมาณโหยไก่อะไรพวกนี้แต่อันนี้เป็นหมูจะเป็นโหยหมูแล้วก็บางคนก็เรียกไก่ใต้น้ำครับผมประมาณนั้น
คำว่าหยอย
ครับผม
แปลว่า
เหมือนกันเป็นแบบนึ่งโหยแบบทำให้มันเปื่อยเป็นตุ๋นนะครับท่านใช่ครับเป็นเหมือนตุ๋นอะไร
ต้ม ต้มตุ๋น อ๋อหยอย
ประมาณนั้น ครับผม
หยอยอ๋
ใช่ครับ
เป็นภาษาเวียดนามครับอันนี้
อ
ครับ
อยู่ครับผม
อ่าฮะ แล้วช่วงออกพรรษา ออกพรรษานี่เทศกาลที่ทุกคนที่จะมาที่จังหวัดหนองคายเป็นแสนแสนคนนี่คือ
ครับ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับเขาเรียกว่าบั้งไฟพญานาคนะครับมีวันเดียวนะครับในหนึ่งปีต้องเป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดด้วย
ครับ ครับผม
ถึงจะมีปรากฏการณ์นี้ขึ้นได้
ฮะ
มาวันธรรมดาไม่เห็นครับต้องต้องมาวันออกพรรษาวันเดียวพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นครับ
ไม่เห็น อ่า ปีนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
ปีนี้วันที่สิบตุลาคมครับ
สิบ ตุลา
ต้องเชิญชวนมา
ต้องจองโรงแรมไหมจ๊ะ
ตอนนี้ต้องรีบจองครับเพราะว่าตอนนี้แม้แต่อุดรนะครับก็จะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็ต้องต้องรีบมานะครับไม่งั้นท่านจะได้นอนหน้าศาลากลางจังหวัดตามโรงเรียนต่างๆตามอำเภอในเขตนี้เขาก็จะบริการนักท่องเที่ยวที่ไม่มีโรงแรมก็สามารถไปพักกางเต็นท์ได้นะครับทุกที่ว่าการอำเภอทุกโรงเรียนนะครับมีห้องน้ำอะไรเตรียมบริการหมดเลยครับ
ครับผม อ๋อ อืม อืมอืม เรียกว่าเป็นมหกรรมของฝูงชน
ใช่ครับ
ที่หลั่งไหลมาที่จังหวัดหนองคาย
ถูกต้องครับ
สุดยอดมากๆหนองโพ
ครับ
หนองโพนี่ราชบุรี
ครับราชบุรี
ไม่เหมือนกับโคนมทั่วไปที่หน้าสหกรณ์นี่จะมีร้านด้วย
ครับ
ร้านนั้นมีมีอะไรขายบ้าง
ร้านนั้นก็เป็น Dairy Hut ก็จะมีพวกไอศครีมยูเกิร์ต แล้วก็นม ยู เอช ที
ครับผม
พาสเจอไรส์นมเปรี้ยวสารพัดหลากหลายของสินค้าของสหกรณ์
อ่าฮะ
ฮะมีมีที่เราผลิตขึ้นมีทุกตัวทุกอย่าง
อืม signature signature
นะครับ
โยเกิร์ตพวกนั้นไอ้พวกอ่า
milkshake
เเช็คอ่าจะอร่อยเยี่ยมเลย
อ่า เยี่ยมเลย
ครับ
นมสดหนองโพ
ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อ
มิลเชค
ผ่านไปราชบุรีสามารถแวะไปที่
ได้เลยครับ
ร้านของ Daddy Hut ได้
ครับ
อ่าไปทานกันได้นะ
ครับ
อ่ะเมนูส่วนผสมมีอะไรบ้างครับน้องเบนของพี่
ครับผมก็จะมีตัวนี้ครับวัตถุดิบหลักเราก็จะมีเล็บวัวเอ้ยเล็บหมูครับผมก็จะมีพวกเอ็นมันครับแล้วก็ลิ้นหมูครับ
อ๋อเล็บ
เล็บใช่ครับเป็นพวกขา
ตรงไอ้ขาถ้า
อุ้ง
อุ้งเท้ามัน
กลีบ
อุ้งเท้าอะคากิอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเราจะเอามาจี่ก่อนครับเพื่อเอาลอกขนมันเพื่อให้มันนุ่มกรอบตรงนี้ครับ
อ๋อ
มาเผามา
มาเผา
ใช่
เผา
ก่อนเนาะ
มาเผาใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
กำจัดขนนิดนึง
แล้วมีเอ็น
ครับผม
ใช่ครับแล้วมีเอ็นแล้วก็มีลิ้นวัวครับเอ้ยลิ้นหมูครับ
มีลิ้นลิ้นวัว ลิ้นหมู
ลิ้นหมู
ใช่ครับหมูครับ
ลิ้นหมูเอ็นหมูกีบเท้า
ครับผม
ขาหมู
หมู
ใช่ครับ
อ่านี่คือส่วนผสม
ใช่ครับ
แล้วต่อไป
เครื่องปรุง
ต่อไปก็เป็นเครื่องครับเอาไว้ดับกลิ่นมันนะครับก็จะมี
อ่ะฮะ
ตะไคร้ครับ
ตะไคร้ครับ
ข่า
ข่าแก่หรืออ่อนครับ
ใบมะกรูดแก่ครับข่าแก่แล้วก็พริกแห้งครับผมขาดไม่ได้ก็คือน้ำสต๊อกครับผม
ข่าแก่ น้ำสต๊อกสูตรพิเศษ secret soup ของที่นี่ครับผมอ่ะเริ่มทำเลยครับน้องเบนจ๋า
ใช่ครับ <laughs> โอเคครับเริ่มนะครับขออนุญาตติดน้ำซุปนะครับลองก้นไม่ไม่ต้องเติมหมดนะครับเอาไว้ใช่ครับแล้วเราก็ส่วนผสมเนี่ยมาคลุกข้างในนี้ก่อนครับพี่ใช่ครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ไป
ใส่น้ำซุปอ่า ไม่ต้องเยอะ อ่าฮะ คลุกนะครับผมนะฮะถ้าสุภาพหน่อยก็ตารางนี่ไงใส่โอ้โหนี่ทำไมสมองมันแล่นอย่างนี้วะเนี่ย
<laughs> นี่ครับ
ใส่ไป
โอเค
นะครับผม
ก็เติม
น้ำพอคลุกคลิก
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ใส่
เครื่องครับผมเครื่องปั่นใช่ครับ
ใส่เครื่องลงไปนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่อง สอง เจ Turbo นะครับผมนะฮะใส่ไปเลยเขาเขาหมากเขาเบื่อข้าวส้มข้าวส้มข้าวส้มวะ
<laughs> โอเคครับนี่ครับข้าวหมักข้าวส้มข้าวหมักข้าวส้ม
ใช่
ข้าวส้มอ่าข้าวหมักนะ
ใส่ลงไป
หมักให้ได้มีความเปรี้ยว
ซีอิ๊วครับผม
ซีอิ๊วหรืออีซิวของเรา
นะครับ
นะครับผม
เกลือเล็กน้อยนะครับไม่ต้องใส่หมดนะครับ
เกลือเล็กน้อยครับถ้าใส่ไปมันจะเค็มนะครับผมนะฮะ
มันเค็มครับใช่ครับเล็กน้อยครับ
ใช้เกลือแทนนะครับเป็นวิธีการปรุงอาหารแบบโบราณจริงๆนะครับ
นัวนิดหน่อย โอเคแล้วก็พริกไทยครับดับกลิ่น
นี
เพิ่มความหอมครับผม
่ นะครับพริกไทย
ใส่เยอะๆหน่อยก็ได้ครับแล้วแต่คนชอบโอเคครับ
ได้แล้วแต่คนชอบความจัดจ้านเนาะ
ใช่พี่
พริกไทยนี่ไล่ลมดีจัง
แล้วก็นี่ครับน้ำมันหอยเพิ่มสีสันด้วยครับแล้วก็มีความหวานนิดหน่อย
น้ำมันหอย อ่า ครับ
ตัวที่ขาดไม่ได้ <laughs> ใช่ครับ
และ ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือบรันดี
บรั่นดีครับสักกึบก่อนไหมครับ
บรันดี ครับผมโอ้โห
หอมมากครับ
นะครับแล้วก็ตามด้วยโซดาลงไปบรั่นด
ราดลงไปครับ <laughs> นุ่มเลยนะครับนี่
ี นุ่มเลยครับผม
โอเคนะครับนี้เราก็คนนิดนึงครับ
คนนิดนึง
ให้เครื่องมันเข้ากันครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะไม่มีผักอะไรใส่เพิ่มนะ
ไม่มีครับพี่
เป็นตัวแบบว่าคล้ายๆไก่ใต้น้ำเนาะ
มีแค่นี้ อาจจะมีมีก็มีแค่ใบมะกรูดที่ว่าเราโรยเพื่อเพิ่มความหอมอีกนิดนึงครับพี่เพราะเราไม่ได้เราปั่นไปแล้วแต่เราอยากแต่งหน้ามันนิดนึงอ่า
อ๋อ นี่ไงอ๋อจริงๆใบมะกรูดก็ปั่นไปด้วย
ใช่ครับแล้วคราวนี้เราก็ปิดฝาสักสิบนาทีก็ได้
อืม ปิดฝา ใช้เวลากี่นาทีครับ
สิบนาทีครับพี่
สิบนาที
ครับผม
ออกมาจะเป็นแบบไหน
โอเค รอรับชมเลยพี่
เดี๋ยวไปชมกันครับคุณผู้ชมครับหนองโพจ๋า
ครับ
หนองโพมาที่นี่ประทับใจอะไรบ้างครับผมที่หนองคาย
ก็ ด้านอาหารครับแล้วก็วัดนะครับครับแล้วก็ริมแม่น้ำโขง
ครับ วัด อ่าแนวทาง
อ่า ก็จะสวยงามมาก
แนวทางของหนองโพในอนาคตครับการขยาย สินค้าต่างๆของหนองโพนี่เราจะมีไปถึงต่างประเทศไหมครับท่านประธาน
มีโอกาสไปต่างประเทศครับมีโอกาสถึงต่างประเทศด้วยนะครับ
อ่าฮะ อืม
ช่วงก่อนนั้นก็ ถึงประเทศกัมพูชา
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วครับ
อ่าฮะ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ายังไงก็ต้องฝาก ทางรอง นะครับจากหนองคาย
ครับผม
นะครับช่วยเป็นสะพานเชื่อมให้หนองโพข้ามไปถึง เวียงจันทร์ได้นะครับก็ฝากท่านด้วยครับ
สุดยอดเลย อ่านะครับผมต่อไปชาวสปป.ลาวได้ชิมหนองโพแน่นอน
ครับ
อ่านะครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดี
ผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับผมร้านครัวบุญชูด้วย
ครับผม ยินดีครับผม
ควันกลุ่นๆออกมาแบบนี้ครับ
<laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
น้องเบนครับเปิดพระอบให้พี่ชมหน่อยครับผมพังมาแล้วแต๋วแงวตักใส่จานครับคุณผู้ชมครับผมหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงตักให้ดูกันแบบสดๆกับเมนูที่ชื่อว่า
ยาเกยครับผม
ยักษ์เกยยักษ์เกยนี่ดูเลยดูเลยมาเดี๋ยวพี่ช่วยตัก
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไป
เรียบร้อยครับเมนูยักษ์เกยอ่ะร้านครัวบุญชูพวกเราครับทั้งหมดเดี๋ยวไปชิมพร้อมกันเลยวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับผมคราวหน้าจะพาคุณผู้ชมไปชิมไปทานไปลองของอร่อยที่ไหนนะครับผมเจอกันแน่นอนวันนี้ต้องลาไปก่อนโชคดีมีความสุข
ครับ โอเคครับ
ตื่นก็ยก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กันไป ยกขยงฟอร์มใหญ่ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ